ครับผมสวัสดีครับโอ้เพิ่นสั่งเสามาเฮ็ดหยังเนาะบาดนี้เนาะ จะสิสั่งเสามาหยัง
เฮ็ดเสาเอ่อ ที่แล้วว่าสิเฮ็ดเฮือน
กันหอ
<laughs>
อย่าพอมันหอมแม่นมัน
<laughs>
เฮือนหอมันก็สิบรรยากาศดีเด้
ไกลมันล่มเลย
เออแม่นเด้อทางในทางหน้าเนาะ
แต่ว่า เอ่อจะว่าเป็นบ้านก็ได้ จะว่าเป็นบ้านก็ถือว่าใช่ เพราะว่าเอ่อชีวิต
ส่วนมากเฮาสิอยู่ทางหน้า
ส่วนมากเอ่อจะจะอยู่ตรงนี้อยู่หน้า
อืม
แล้วทีนี้ ทีแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะเอ่อว่าจะทำให้มันดีมาก แต่ก็มี เอฟ ซี ที่เขา เอ่อรู้สึกว่าน้าแตอยู่แล้วไม่ปลอดภัย
อืม
อ่าเพราะไม่ปลอดภัยเขากลัวเขากลัวคนมาทำร้ายบ้างเมื่อคือ เอฟ ซี เขาเห็นแล้วรู้สึกว่าอยากจะทำเถียงนาให้มันมีประตู ให้มันมีประตูให้มันรั้วรอบขอบชิด
อืม อืม
น้าแตก็เลยว่าเออเดี๋ยวเก็บเก็บตังค์อยู่อ่าถ้าเก็บตังค์แล้วก็จะทำทีนี้ก็เลย อ่าน้าแตก็เลยได้ขายของ ขายของขาย ชาขายลูจินเศษขายอย่างนี้ละเนี่ย
อืม
ขายได้อานี่ละก็ได้ค่าคอมมานิดหน่อย น้าแตก็เลยว่าจะค่อยทำทำไป ทีนี้น้าแตก็เลย สั่งเสามา สั่งเสามา ถ้าจะทำก็อยากจะทำให้มันดีๆหน่อย ก็เลยเฮ็ดเถียงกันใหญ่ใหญ่ก็เถียงได้จังหน่อยเป็นเสาเก่าต้น
เสาเก้าต้นมันเถียงหน้าหม่องใดมันเฮือนหลังหนึงผู้ใดหั่นน่ะ
เสาเก้า เอ่อไม่แน่ใจว่าสามเมตรหรือสองเมตรห้าสิบเด้อนี่
สูงเท่าไหร่เนี่ย
เอ่อน่าจะสามเมตร
สามน่าสามเมตรนะมั้ง
แต่ว่าถ้าทำเสร็จ ถ้าทำเสร็จมันจะสวยมาก
ครับ
มันจะสวย สวยตรงไหน เอ่อ เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวจะพาเดินไปตรงนั้น
ยกเสาเอกไป
เบิ่งแบบเบิ่งแบบมันก่อน
อ่ายกเสาเอกแล้ว
ไปไปเบิ่งเสาเอกไปเฮา
ยกยกเสาเอกแล้ว
เบิ่งแบบมันก่อน
เอาเบิ่งแบบดู
อันนี้แบบ
แบบ
แม่นะ
ผู้ใดผู้ใดเป็นคนออกแบบให้
แม่นมาตัวนี้บ้าง เอ่อ อันนี้
อุ้ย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 
อันนี้ขออนุญาตอ่าลิขสิทธิ์ภาพ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ของเขานะ
โอเคครับ
มันจะเป็นอย่างนี้ อ่า ภาพจะเป็นอย่างนี้นะครับ อืม
ว้าโถมันบ่เป็นเด็กหน้าแล้วมันเฮือนแล้วเนี่ยนะ
มันจะเป็น จะเป็นแบบนี้นะครับ
โอ้นะครับผม
ประมาณ ประมาณแบบนี้เพราะว่าน้าแต่ดูแบบดูแปลนไปแล้วนะครับ
ครับผม
อ่าทำไม ทำไมตรงนี้มันมันถึงถึงจะได้รื้อออก เพราะว่าอยากให้ตรงนี้มันมันมีพื้นที่ในการเดินเข้าไปจะปลูกลงมงดอกไม้
ครับผมเครดิตภาพเครดิตภาพมาจากไสครับ
เอ่อ เอ่อน้าแต่เอามาจาก อ่า ไอเดียการสร้างบ้านนะครับ
โอ้จากไอเดียการสร้างบ้านมา
ใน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  Google นะครับ
โอ้ใน Google โอ้ครับอันนี้เขาก็ไปให้เครดิตเข้าเจ้าเนาะ
ก็ คือ อ่าต้อง อันนั้นต้องปริ้นมาให้ช่างเขาดู
เสียแบบนี้เห็นเนาะ
อ่าก็เลยก็เลยจำเป็นจำเป็นต้องปริ้นเพราะว่า
อ่า อ่า
อ่าปริ้นแล้วก็ให้ช่างเขาไปดูให้ช่างเขาไปทำกันบ้านว่างบประมาณเท่าไหร่ ช่างเขาบอกว่าประมาณน่าจะแสนกว่าแสนห้าแสน
เดี๋ยว เดี๋ยว เจ้าเจ้าเจ้าไปเบิ่งเงี้ยนข่อยดูหลังน้อยๆนึงแสนห้าแล้วพันน่ะแต่อันนี้เจ้าเจ้าแสนห้าแสนหก
แต่มัน แต่ แต่มันยัง แต่ว่ามันยังไม่รวมหมดเด้อมันจะมันมันไม่ได้รวมห้องน้ำ
โอ
อ่ามันแค่เป็นโครงสร้างอาจจะมีก่ออิฐก่อแล้วก็เทพื้นเทอะไรอ่าโครงสร้าง
้ เดี๋ยว
โครงการละ
จะว่าจะว่า อันอันอันแสนหานี่ค่าวัสดุ
อ่า
ว่าใส่ว่าซื้อๆเหรอ
เออค่าค่าค่าวัสดุ
ค่าวัสดุ
แต่ถ้าช่างเนี่ยช่างคุยกันแล้วว่าสามหมื่นห้า
โอ้สามหมื่นห้า
จ่ายค่ามัดจำไปแล้วห้าพัน
โอ้ยสิสองแสนแล้วล่ะครับเฮ็ดไปเฮ็ดมาจะเบิ่งบ้านบ้านสิกลายเป็นบานครับ
อ่าแต่
ของผมก็เฮ็ดผมผมตั้งเป้าไว้โอ้ยจักสี่ห้าหมื่นนี่ละ
มันกันเดียว อ่า
เออ
ก็ก็
ของผมแสนหาแล้วตอนนี้
ก็คิดว่าอยู่น้าแต่น้าแต่ก็เห็นบ้านชิดอยู่อยู่ใน ยูทูบ อยู่ว่าเออมันก็สิบ่แพงหรอก
สี่ห้าหมื่นนี่ละเดียว
อ่า มาบ่บัดนี้
เฮ็ดอีหลีแสนหาครับ
อะไรครับเออใส่ให้คุ้มเด้อ
เอาเบิ่งเบิ่งห้องน้ำได้ไงได้คือว่าอะยัง
ใส่
เดี๋ยวพาไปดู
ยังมาแพงกับยังสามหมื่นนี่ละ
ไปไปเบิ่งไปเบิ่งเสาเอกเพิ่น
เดี๋ยวพาพาไปดูบรรยากาศ
ค่าใช้บดสี่หมื่นกว่า
ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็อ่าตรงนี้จะรื้อออกจะรื้อออกตรงนี้ก็จะรื้อออกมันจะสวยสวยแน่นอนคอยบอกว่างามแน่นอน
อืม สวยแน่นอนเนาะ งามแน่นอนเนาะ
เพราะว่าน่าจะจะทำระเบียง
อ๋อสิเฮ็ด
อ่าทำระเบียงยาว
ยื่นออกไปในสาเด้อ
อ่ายื่นออกไป ยากมากอะสิบอกไม่มีตรงนี้
อืม
เนี่ยให้ระเบียงยื่นออกไปให้ อ่าออกไปแล้วมันจะมีที่นั่งกินกาแฟใครจะมาร้องมาลำตรงนี้ก็ได้อืมจะจะจะปูพื้น
อืม โอ้เพิ่นเริ่มโครงการแล้วเพิ่นยกเสาเอกแล้วครับโอ้
ตรงนี้มา ตั้งเสาเอกไว้ก่อนเข้าพรรษา
อ๋อตั้งไว้ก่อนพรรษาครับพรรษา
เพราะว่าถ้าอยู่ในพรรษาประเพณีของคนอีสานของคนอีสานเขา
อืม
ไม่ให้ไม่อยากให้สร้างให้สร้างตอนเข้าพรรษามันคล่ำอืมมันมันไม่ดีแต่ก็เลยให้ช่างให้ช่างเข้ามา
ครับ
ยกเสาเอกให้เสาหนึ่งนะครับ ไม่มีใครถ่ายไม่มีใครได้ถ่ายคลิปนอกจากประธาน
กอไผ่ <laughs>
วันนั้นนะแต่ก็ไปซื้อไปซื้อต้มหมู นะครับ ตรงนู้น มันก็จะเป็นระเบียงแต่ว่า
ข้างเทิงติ
ดูดูแล้วเนี่ยน่าแต่ว่าจะเอ่อ
แล้วกอไผ่นี่ล่ะ
ลื้อออก
เลือกอ๋อ
กอไผ่นี่ลื้อออก อ่าเห็นอ่า เอ่อ ยูทูบ อ่าบ่าวางนะครับผม บ่าวางรับปากแล้วก็ยังยังบ่ท่านได้พอกันอยู่
อ๋อ
บ่าวางแล้วสิเฮ็ดว่าเฮ็ดเทียงหน้าต่อเด้อ
โอ้แล้วจะเอากอไผ่ไปเฮ็ดทางหน้าต่อ
แต่ว่า ว่ามันว่ามันเงินที่ เอฟ ซี ให้มาเนี่ยมันมันไปเห็นแนวอื่นแล้วบ่จ๊ะ เพราะว่าแกมาขอ แกมาขออ่าขอซื้อกอไผ่นะแต่ก็เลยว่าเออเจ้าก็เอาไปตีละเนี่ยสามสี่กอเนี่ยเอาไปเลยคอยให้เจ้าเลยเนี่ย
อืม อืม หายเลยมา
เอาไปเลย
เออ
แต่ว่า ถ้าถ้าแกไม่ยังไม่เอาแม่แต่ก็จะไปทำไปทำรั้ว
ว่ากอไผ่เจ้าหลายได้นี่นะแต่
อันนี้เป็นเป็นไม้ไม้โฮเด้อเพื่อนไม้โฮ
อืม
ไม้นี่จะต้มแล้วจะจืดเร็วและก็อีกอย่างหนึ่ง เนื้อไม้มันจะหนา หนาก็ไม้ไผ่ทั่วไปเด้
อืม บ่ค่อยมีหู้เนาะ
อ่ามันบอกว่ามีหู้เด้มันหนา
อ๋อ
อ่าจะเอาไปทำรั้วทำอะไรเนี่ยมันจะมันมันจะอยู่ได้นาน
ข่อยมีความคิดแล้ว
อ่ามันจะอยู่ได้นาน
ข่อยมีความคิดแล้วจากมือหนึ่งข่อยสิมาลักตัดเอาของเจ้า
อ่า เนี่ย
<laughs> บ่ต้องลักดอกติ
ก็ อ่า จะมีปลูกไว้นะครับไม้ไม้ไผ่มันมันจะเกาะหน้าดินได้ดี
อืม
ตรงนี้มันจะ เฮ็ดไว้นี่ หกเสาตัวนี้หกเสาเนี่ย ก็จะมุงหลังคาเทพื้นตรงนี้นะครับห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้อยู่ข้างหลัง
อืม
แล้วก็ ยื่นออกไปตรงนี้ ใช้เสาอีกสามต้น อืมมันก็จะเป็นเก้าต้นพอดีแต่ว่าอ่าจะยื่นลงไปให้เป็นระเบียงให้เป็นระเบียง
อ๋อ เป็นระเบียงข้างข้างล่างเตะ
ครับเป็นระเบียงลงข้างล่าง
ผมผม ผม สำหรับผมนะ
อ่า
ผมชอบวิวภูเขา
งั้น
ผมว่า
แต่ว่าถ้าเป็นตอนเช้า
ถ้าระเบียงทั้งนี้นะ
อ่า
มันสิได้วิวภูเขา
ถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำเสร็จก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดแล้วเดี๋ยวเฮ็ดแล้วถ้าเกิดว่าอ่า YouTube ท่านใดอยากอยากจะมาริมรส อ่าบรรยากาศตอนเช้านะครับผม
อืมต่อไปติ
เดี๋ยวนะแตม
ต่อไปติขายกาแฟพอมันบ่ <laughs>
บัว คือ ให้มากินกาแฟยังมาเช้าอ่า
อ๋อ
ใครจะมากินกาแฟตอนเช้าก็ได้นะครับ แล้วหรือหรือจะมาตั้งแคมป์นอนก็ได้เอาเต็นท์ไผ่เต็นท์มันมาอ่าแต่ที่มีหนูให้ย่างก็อยากย่างหนูกับย่างไปแต่ที่ซื้อหมูน้อยมาย่างกันแล้วแต่แต่
อ๋อ อ๋อ ปิกนิกเนี่ย ครับ
อ่าตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย ก็จะเกาะนั่นนะ
ปะ
อ๋อ
ปะแตนมาแล้ว
ไอ เกี่ยวเขาแล้ว
อ่า
เกี่ยวข้าวเสร็จก็จะให้รถเขามาขุด ขุดขุดดินตัวนี้ออกไปประมาณกว้างกว้างนะครับ
อืม
กว้างหกเมตร
กว้างเท่าไหร่ หกเมตรโอ้กว้างกัน
อ่าแล้วก็จะขุดล่อตัวนี้ล่อไปตรงนู้นตรงนู้นเป็นรูปตัว L
อืม
แล้วก็จะทำสะพานไม้ให้ช่างเขาทำสะพานไม้ข้ามไป ตรงกลางนะครับ ที่เหลือเนี่ย ตรงกลางที่เหลือน้าแต่จะปลูกไอ้ดอกทานตะวัน
อ๋อ
เอาไว้ให้คนมาถ่ายรูป เออ ก็จะก็จะข้ามไปนู้น
ก็จะได้วิวนะครับ
ทำทำไว้เพื่อเอาไว้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่แหละเออผู้ใดอยากมาพักผ่อนหย่อนใจ
ได้วิวภูเขา อืม เนาะ
เออ
เห็นผู้พาแอบความเลยเนาะมองมองนี่เป็นธรรมที่มีพระอยู่บนบนนี่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่ครับผม
คันแม่นสียาง ถ้าจะขึ้นถ้ำ ก็เดินเดินไปตรงนี้ก็ได้นะ มีทางขึ้นนะแต่ชานจะมีทางขึ้น
เออมีทางขึ้นนะ
มีทางขึ้นแต่ว่ามันน่าจะโหกได้
อ๋อ หก
แต่ว่าขึ้นไม่ได้
แล้วบอลลูนเท่ากับว่าทางเอาตัวไว้ให้ผู้ใดมากก็จะได้ขึ้น
อ่า นี่มันจะมันจะเดินไปตรงนี้นะครับนี่
พูนครับเห็นไหมตรงตรงตรงนั้นที่ถ้ำที่เคยขึ้นไปวัดภูผาแอกนะครับผม
นี่อีก
พูน
อีกสักอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าแล้วแต่ก็จะขึ้นถ้ำไปอีกนะครับ ก็จะเอาทุบตัวหมูไปถวายพระอาจารย์
ไปยัง ท่านได้ขึ้นอยู่ติแล้วนี่
ไปขึ้นขึ้นไปแล้วชุดหนึ่งแต่ว่านาแต่ไปเห็นว่า
อ๋อ
อ่า ตรงนั้นมัน ตรงนั้นนะมันยังมันยังขาดเหลืออยู่ คือมันตัวหมูมันเก่าแล้วนะครับ
อ๋อ ครับผม
มันเป็นไม้อาจมันพังแล้ว
อ๋อครับผม
แต่ว่ายังใช้ได้อยู่แต่นาแต่ก็เลยว่าเออเดี๋ยวเก็บตังค์ได้ก่อนเดี๋ยวจะซื้อไปถวาย
ครับผม
อืม
ครับ <coughs> ครับผมสำ
โครงการโครงการ
ครับผมสำหรับ
โครงการที่แรกโครงการเทียงหน้ากสิ
อืม
ก็จะเหมือนชิดว่าแหละ เออ
บาน
อ่ากสิกสิ
จากบ้านกลายเป็นบาน
กจากบ้านกสิกลายเป็นบานตะไทย
<laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
เพราะ
ซับสไครบ์ ในเด้อครับผม